พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา จะทำให้เยาวชนได้เปลี่ยนแนวคิด และพฤติกรรมเสียใหม่
ตอนนี้ท่านอาจารย์สมชัยสงวนทรัพย์นะคะ อาจารยศาสตร์ประจำสถาบันพลังจิตานุภาพค่ะ ค่ะและดิฉันนะคะ นางสาววนิตาแก้วปัญญานะคะ อาจารยศาสตร์ประจำสถาบันพลังจิตานุภาพค่ะ
ถึงทางที่เราจะกลับตัวเรากลับเป็นไหม กลับเป็นอย่างในวิดีทัศน์ไหมคะ ทุกคนตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะเดินจงกรมเราต้องมีการ อธิษฐานก่อนเดินจงกรม กล่าวคำอธิษฐานก่อนเดินจงกรมให้ว่าตามค่ะ เมตตา กรุณา มุทุตา
หนึ่ง อ่าสี่แบบหนึ่ง เอาให้เหมือนกันเหมือนกันอะไรก่อนอะไรก่อนหนึ่ง ยืนสอง ถูกต้องเก่งมากอัพลงมือให้ตัวเองหน่อยเช้าสอง สาม อ่าเช้าเที่ยงเย็น ครั้งละกี่นาที กี่นาทีครับกี่นาที ครั้งละห้านาที สามครั้งวันหนึ่งเราจะได้ฝึกสมาธิกี่นาที สิบห้านาทีเดือนหนึ่งเราจะฝึกสมาธิกี่นาที โอเคมากครับประมือให้ผมอย่างใดอย่างหนึ่ง ใครจับชอบหน้าผากก็เพ่งสมาธิไปที่ หน้าผาก ใครชอบหัวใจก็สมาธิไปอยู่ที่หัวใจล่างสมาธิ นอกจากเพ่งกระแสจิตไปที่จุดสามจุดจุดใดจุดหนึ่งแล้ว ในขณะที่เราฝึกสมาธิเราจะภาวนาในใจนะไม่ให้ออกเสียงว่า โอ้เก่งจังเลยขอรางวัลหน่อย ตอบได้สองครั้งแล้วครูให้รางวัลเลยรางวัลแรกสำหรับวันนี้ อ้าวปรบมือให้กับภูมิศักดิ์
เลขนับเลขเป็นไหม
ครั้งหนึ่งเก่งมาก
จะสิเป็นบ่น้อง ฮะถ้าใครนับเป็นเนี่ยไม่เป็นไรถ้าใครบอกว่านับไม่เป็นวิ่งรอบสนามห้ารอบนะเป็นเรื่อง เป็นแล้วน้องเมื่อกี้บอกไม่เป็นจะพาวิ่งรอบสนาม
สีเขียว หัวข้อรู้คิดกตัญญูหนึ่งช่วยคุณครูถือของสองเป็นแบบให้กับผู้อื่นสามแสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณสี่ไหว้พ่อแม่ไหว้คุณครู ห้าแสดงความ แสดงออกถึงความกตัญญูหกเห็นผู้อื่นและสังคมมีค่าเสมอเจ็ดเชื่อฟังพ่อแม่ขอบคุณครับ
อ่ะผมไม่หน่อย
หัวข้อของเรานั่นก็คือซื่อสัตย์สุจริตครับ ข้อหนึ่งทำการบ้านด้วยตนเอง ข้อสองไม่เอาของของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง ข้อสามไม่ลักขโมย ข้อสี่ไม่พูดโกหก ข้อห้าไม่แซงแถว ข้อหกมาโรงเรียนให้ตรงเวลาครับ
ผมไม่หน่อย
ว่าพร้อมกันเลยนะครับ ยะที